สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูโรงเรือนการอนุบาล ผักสลัดนะครับที่เราได้ปลูกลงดิน อันนี้ปลูกลงดินไปแล้วนะครับได้สองวันนะครับ ก็จะเห็นว่าเราใช้ผ้าสแลนนะครับมาพรางแสงในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นการอนุบาลแบบชั่วคราวนะครับ ผ้าสแลนชั่วคราวนะครับ ทุกครั้งที่เราจะปลูกผักทุกชนิดนะครับ เราก็จะมีการพรางแสงในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อ เราขยายต้นกล้าผักลงแปลงในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นผักสลัดนะครับ ลงได้สองวันแล้วนะครับ นี่ครับก็หน้าตาก็อย่างที่เห็นนะครับ กำลังเขียวนะครับ เราก็จะพรางแสงด้วยผ้าสแลนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นเนี่ยถูกแสงแดดมากเกินไปนะครับ ให้ต้นปรับสภาพ สามารถอยู่ในแสงแดดปริมาณมากๆได้นะครับ อันดับแรกเราก็จะให้ ถูกแสงแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ พอ ประมาณสัก ห้าถึงหก วันนะครับ เราก็นำผ้าสแลนตัวนี้นะครับออกนะครับ เพื่อให้ต้นกล้าผักเนี่ยถูกแสงแดดแบบเต็มๆนะครับ พอ ผักสลัดถูกแสงแดดเต็มๆ ผักก็จะงาม ผักก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ต้นโตแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นผักสลัดที่โตแล้วนะครับ นี่ต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ได้ถอนไปจำหน่ายแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เหลือเท่าที่เห็น เมล็ดพันธุ์ซองละประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ซื้อมา หว่านต้นกล้าแล้วก็มาปลูกขยายได้หลายแปลงนะครับ นี่สวยงามนะครับ น่าทาน อันนี้เป็นแปลงที่เราใช้ปุ๋ย ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยคอกขี้วัวที่ผ่านการหมักด้วย อี เอ็ม แล้วก็ กากน้ำตาลนะครับ หมัก มีการย่อยสลายนะครับ แล้วก็เอามาใส่ลงแปลงนะครับ คือเราใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ ใส่ตอนที่ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ ไม่ได้มาใส่ตอนที่โตนะครับ ก็ใส่ครั้งเดียว ผักก็สวยงามนะครับ เราต้องปรุงดินให้ดีนะครับ เราคิดซะว่าผักอยากจะกิน ปุ๋ยอะไร อยากกินธาตุอาหารอะไร เราก็ใส่ลงไปนะครับ ก็เหมือนคนครับ คนก็อยากกินอาหารหลากหลายชนิดนะครับ มัน มันก็ไม่มีปริมาณตายตัวนะครับในการให้ปุ๋ยคอกนะครับ เราก็ดูที่สภาพดินเราด้วย โอเคครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ